สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ The Sun Channel ปาทุกท่านมาไหว้สา องค์ครูบาเจ้าศรีวิชัยครับ องค์ครูบาเจ้าศรีวิชัย ณสถานที่ที่ท่านกำลังหันขณะนี้ จะตั้งอยู่บริเวณเชิงสะพานศรีวิชัย หรือขัวศรีวิชัย ซึ่งเป็นสะพานที่ไปมาระหว่างจังหวัดละปูนกับจังหวัดเจียงใหม่ เหตุที่มีรูปเหมือนครูบาเจ้าไว้สถานที่แห่งนี้ เนื่องจากในอดีตนั้นครูบาเจ้าศรีวิชัย ได้กึดสร้างสะพาน ไปมาระหว่างละปูนกับเจียงใหม่นะครับ เพื่อให้การคมนาคมระหว่างละปูนเจียงใหม่นั้นเกิดความสะดวกสบาย แล้วก็สะดวกสบายจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลานเจกเช่นในปัจจุบันครับ สถานที่แห่งนี้เกิดขึ้นจากความร่วมมือร่วมใจของหน่วยงานท้องถิ่น และศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย ที่เคารพศรัทธาในครูบาเจ้าศรีวิชัยครับ ครูบาเจ้าศรีวิชัยครับ รูปเหมือนนะท่านยืนนะครับตระหง่านนะครับ สีทองอาราม แสดงถึงคุณงามความดีของท่าน ที่มีคุณูปการต่อบ้านเมืองละปูนเฮา และนอกจากนั้นสถานที่บรรยากาศร่มรื่น สวยงาม ทิวทัศน์งามขนาดครับ เฮาจะหันได้ว่าเฮาหันขัวระหว่างการไปมาละปูนกับเจียงใหม่ แล้วก็มีแม่น้ำปิงนะครับ ซึ่งเป็นเขตกั้นระหว่างสองจังหวัดครับ ครับและนอกจากนั้นท่านจะได้ไปไหว้สาองค์พระศิวะ ซึ่งประดิษฐานณสถานที่แห่งนี้นะครับ ไปมาก็บอกกล่าวขอพรเปิ้ลและนี่คือเรื่องราวดีๆของ The Sun Channel ที่นำมาฝากทุกท่านนะครับ เรื่องราวดีๆ จากสถานที่ต่างๆ จะนำมาเสนอในช่องนี้ฝากติดตามตัวนะครับ สวัสดีครับ